สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคน วิชาคณิตศาสตร์วันนี้กับ Kru Jubjang นะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องโจทย์ปัญหาของร้อยละค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ร้อยละหกสิบของลูกอม หนึ่งพันสามร้อย เม็ด คิดเป็นกี่เม็ด ร้อยละหกสิบ ก่อนอื่นครูจะแปลงตัวเนี้ยให้เป็นให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อนนะคะ ถ้าพูดถึงร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ ตัวแรกที่เรานึกถึงก็คือเลขหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ เขียนอยู่ในรูปเศษส่วนก็คือ หกสิบ ส่วนหนึ่งร้อย จำตัวนี้ได้ไหมคะ ของในทางคณิตศาสตร์ก็คือคูณ หนึ่งพันสามร้อย เม็ด คิดเป็นกี่เม็ดก็คือเท่ากับค่ะ ต่อไปมาดูมีอะไรตัดกันได้บ้าง ศูนย์ตัดศูนย์ ก็จะเหลือ หกสิบ คูณ สิบสาม ครูเอา สิบสาม ตั้งแล้วคูณด้วย หก นะคะ หก สามสิบแปด เขียน แปด ทด หนึ่ง หก หนึ่ง หก ทดอีก หนึ่ง เป็น เจ็ด คำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดร้อยแปดสิบ เม็ด เราได้ เจ็ดสิบแปด แต่ว่าตรงนี้มันเป็น หกสิบ เห็นไหมคะ เหลือ ศูนย์ อีกตัวหนึ่งก็เลยเอาไปใส่ตรงนี้ไม่งงเนาะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สองกันค่ะ โรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงาน หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เป็นพนักงานชาย สี่สิบสอง คน พนักงานชายคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของพนักงานทั้งหมด อันนี้เราจะใช้บัญญัติไตรยางศ์เทียบนะคะ จำไว้เลยว่าตัวที่เราจะหาให้วางไว้ด้านขวานะคะ โรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงานชายพนงก็คือพนักงานนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน เป็นพนักงานชาย สี่สิบสอง คน ครูบอกแล้วว่าถ้าให้เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนี่ย เราต้องเริ่มเทียบจากหนึ่งใช่ไหม ถ้าโรงงานแห่งนี้มีพนักงานหนึ่งคน จะเป็นพนักงานชายกี่คน เราก็จะเอา สี่สิบสอง ส่วนด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบ คน หลักง่ายๆก็คือเอาจำนวนทั้งหมด พนักงานทั้งหมดไว้ข้างล่างนะคะ แล้วเขาถามหาคิดเป็นร้อยละเท่าใดก็คือถ้ามีพนักงาน หนึ่งร้อย คน จะเป็นพนักงานชายกี่คนก็คือเอา เดี๋ยวครูมาเริ่มบรรทัดใหม่ตรงนี้เลยนะคะ ที่มันไม่พอ สี่สิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อย มีอะไรตัดกันได้บ้างคะ ศูนย์ตัดศูนย์ สี่สิบสอง กับ สิบสี่ ครูเอา เจ็ด ตัดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า เจ็ด หก สี่สิบสอง ตัดกันได้อีกไหม ได้อีก สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก เหลือ สามส่วนหนึ่ง คูณ สิบ เท่ากับว่าถ้าโรงงานแห่งนี้มีพนักงาน หนึ่งร้อย คน จะเป็นพนักงานชาย สามสิบ คน ข้อนี้ก็เลยตอบว่าคิดเป็นร้อยละ สามสิบ ของพนักงานทั้งหมด หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานทั้งหมดนะคะ วันนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้ทำสี่ข้อนะคะ ทำเหมือนตัวอย่างที่ให้ไปเลย ลองดูนะคะว่า ในสี่ข้อนี้ข้อไหนทำเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งและตัวอย่างที่สอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ